ใครที่รอ PS Vita รุ่น1000จอภาพสีสดนะครับก็รุ่น 2000 แล้วก็น่าเล่นกว่าในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบภาพสีสดแล้วก็มีอะแดปเตอร์มีกระเป๋าครับอะแดปเตอร์เป็นของแท้ด้วยครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนี้เลยครับผม นี่เลยนะครับตัวเครื่องนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จของแท้นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จของเป็นของแท้ นี่ผมให้ดูแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋า คล้ายๆกระเป๋าซองผ้านะครับ ด้านในก็สามารถใส่เครื่องในเอาไว้ไปเล่นพกพา มีกำมะหยี่ ด้านในนะครับ เอาไว้กันกระแทกนะครับ สีนี้ โอเคครับประมาณนี้ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะ test การชาร์จให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ในเบื้องต้นว่าอะแดปเตอร์ชาร์จเป็นของแท้นะที่ให้มาครับมันสามารถใช้งานได้ หรือเปล่านะครับโอเค ก็เสียบเข้าช่องชาร์จตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับสถานะการชาร์จมันขึ้นเป็นสีส้มตรงสัญลักษณ์โลโก้ PS Vita ตรงนี้ครับ ก็คือ การชาร์จปกตินะครับอะแดปเตอร์ใช้ได้ตัวเครื่องรองรับการชาร์จนะครับ ก็ประมาณนี้ test ให้ดู นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูที่สภาพตัวเครื่องภายนอกนะครับ ตัวเครื่องภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูตำหนิก่อนนะเบื้องหน้าจอ เป็นปกติธรรมดาของรุ่นพันนะครับ ที่จอมันเป็นจอ OLED นะครับ ซึ่งจะให้สีภาพที่ มันสดกว่ารุ่น 2000 ซึ่งเป็นจอ LCD นะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยเวลาที่เราใช้งานไปนานมันจะเกิดขอบส้มก็คือเกิดจากเวลาเราแสดงภาพนิ่งเวลานานๆนะครับมันก็จะ เกิดเป็นขอบส้มนี้ขึ้นมา แต่ว่าพอเราเล่นเกมจริงมันก็จะไม่ เป็นการรบกวนเวลาเราเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ก็จะมีบริเวณขอบๆตรงนี้นะครับ สภาพภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้สภาพผมตีให้ประมาณสัก 75% แล้วกันนะภายนอกก็จะมีเป็นพวกขนแมวอะไรวันนี้ แต่ว่าด้านหน้าจอนี่ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ มีอนาล็อก สองข้างมีจุกอนาล็อกให้ด้วยนะครับ เป็นรูปตีนหมาตีนแมวประมาณนั้น แล้วก็มี ฝุ่นบริเวณซอกตามซอกพวก D-pad นะครับ D-pad กับ ปุ่มกดซันไบโกอะไรพวกนี้นะครับนี่สตาร์ทอะไรมาด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ด้านบน มีช่องใส่ เกมนะครับช่องใส่เกม นี่ตัวนี้ ให้เมมแท้ด้วยนะครับ เมมแท้ 16 จิกนะครับ ปกติแล้ววีต้าแปลงเนี่ยจะเป็นเมมเทียบนะ เป็นแบบเมมสล็อตนะมาแปลงใส่ช่องเล่นเกมนะครับ เพราะตัวนี้เป็นเมมแท้ ด้านบนประมาณนี้ ตรงนี้เป็นช่องอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรประมาณทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ได้ ใช้ไปแล้วนะครับ สิ่งมัน ตัดออกตั้งแต่รุ่น 2000 นะครับ ก็มีถึงรุ่น 2000 ด้านหลังเป็น D-pad นะครับ ไม่ใช่ D-pad เป็น อะไรอะปุ่ม touch screen อะ touch screen ตรงนี้เอาไว้เล่นเกมพวกฟีฟ่าอะไรก็ใช้ได้ มีกล้องหลังนะครับ มีฟิล์มติดบริเวณนี้ ด้านหลังประมาณนี้ครับด้านล่างก็จะมีเป็นช่องชาร์จนะครับ เป็นรูหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็มีเป็น ช่องเมมนะครับ ตัวเมมตัวนี้เป็นเมม 16 จิกเป็นเมมแท้นะครับ ประมาณนี้เลย ด้านซ้าย ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 3G ก็จะมีช่องใส่ซิมแล้วตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi ปกตินะครับด้านขวาก็จะไม่มีอะไรนะครับ สภาพประมาณนี้ ก็มีรอยบริเวณ ตรงที่จับนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวมาดูที่ ตัวเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่มที่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นธีมของ Watch Dogs นะครับ เขาโหลดมาไว้ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ดู เสียงก็จะเปลี่ยนไปตามธีมด้วยนะครับ นี่ ธีมก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีPKGJ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้า setting ให้ดูนะครับ เข้าตั้งค่าให้ดู ให้ดูเมนูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องแปลงแล้วนะครับ มี PKGJ แล้วก็ <laughs> Adrenaline นะครับ เอาไว้เล่น PSP นะครับ โอเค เดี๋ยวดู setting ก่อนแล้วกันนะครับ มีแปลงเป็น Hen นะครับ ก็ให้ดูที่ System นะครับ ตอนนี้เป็นเมม 16 จิกนะครับ format ออกมามันก็จะว่างอยู่ประมาณ 14 จิก ตอนนี้ว่างอยู่ที่ 1 กิก เพราะว่ามีเกมที่โหลดลงไว้ในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี เกมบางส่วนเพื่อนๆจะไปลบทิ้งหรือว่าจะเอาไปเล่นต่อเลยก็ได้นะครับ มันก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ PKGJ นะครับ ก็มีนะครับ ต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ไปที่เมนู Setting แล้วก็ไปเลือกอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต่อ Wi-Fi บ้านก่อน แล้วก็มาที่ PKGJ นะครับ เอาไว้โหลดเกม ก็กดเข้าไปนะครับ ไม่มีเกม ให้เลือกเยอะนะครับ นี่เห็นไหม เกมเข้าได้ปกติ แล้วก็กด O โหลดได้เลย ตรงนี้ก็จะบอกเป็น Free Space นะครับ ว่าง 1.1 จิก แบตเตอรี่มุมขวาบนนะครับ ตอนนี้มีที่ 85% นะครับ ก็ PKGJ ก็เข้าได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ เกมที่มีในเครื่องตอนนี้ครับ ก็จะมีเป็น AOD นะครับ แล้วก็มี J-Star One Piece นะครับ Resident Evil นะครับ แล้วก็มีเป็น Asphalt Injection นะครับ ก็จะมี Adrenaline เอาไว้เล่น Emu ของ PSP นะครับ ใช้งานได้เลย ไม่ต้องซื้อเครื่องนี้เนี่ย คือเราได้เล่นทั้ง PSP ทั้ง PS Vita ผมว่าคุ้มมากๆนะครับ ในการซื้อเครื่องนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test เล่นเกมของ Vita นะครับ เป็นเกม Asphalt แล้วกันนะครับ เกมนี้ผมชอบ test ประจำ จะได้ test พวก การ touch screen หน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ่มอะไรพวกนี้ได้อนาล็อกซ้ายขวาด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ สังเกตนะครับ เวลาเราเข้าเกมเวลาภาพที่มันสดๆเนี่ย ไอ้พวกขอบส้มมันก็จะหายไปนะครับ ก็จะไม่มีตำหนิในการเล่นเกมนะครับ ก็คือใช้ได้ปกตินั่นแหละ หน้าจอนะครับ เพียงแต่ตอนเป็นสีดำเนี่ยมันจะเห็นเฉยๆนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ครับ เนี่ยปุ่ม D-pad ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวลองเล่นสัก นิดหนึ่งนะเพื่อเป็นการทดสอบตัวเครื่องว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ถ้าใครชอบภาพที่สีสดนะครับ สีสดสีจัดๆนะครับให้เลือกรุ่น1000ได้เลยนะครับถ้าใครชอบสี ออกจืดๆนิดนึงชอบตัวเครื่องที่น้ำหนักเบานะครับก็ไปเล่นรุ่น 2000 ก็ได้แต่ว่ารุ่น 2000 ก็จะมี เลนราคาที่มันค่อนข้างสูงขึ้นนะครับแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าผมว่า รุ่น1000นี่แหละเป็นสีจอที่โอเคสุดละสีมันสวยอะเวลาเล่นเกมเราชอบสีสวยอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง test เกมนี้นะครับ ครับหลอกใช้งานได้ปกติD-pad ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่ม L เบรกนะครับ มา ตัดนะครับ หลอกขวาจะเป็นการปรับมุมมองของตัวเกมนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกติเลย เพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบเล่นเกม PS Vita ด้วยนะครับชอบเล่นเกม PSP ด้วยผมว่าซื้อตัว Vita ที่มันแปลงแล้วเนี่ยคุ้มค่านะเพราะว่ามันสามารถเล่น Adrenaline ได้นะครับก็คือเล่นตัว Emu ของเกม PSP ได้แหละ นี่ครับ แล้วสีภาพสีจออะไรมันก็ค่อนข้างที่จะสวยกว่า PSP เยอะนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย ใช้งานปกติเลยนะครับการเล่นเกมลื่นไหลนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญตัวนี้เป็นเมมแท้ด้วยนะครับก็เมมแท้ของ Vita ค่อนข้างที่จะราคา สูงนะครับสูงกว่าเมม PSP เยอะพอสมควร ไม่ต้องเอาไปต่อคอมพิวเตอร์ลงเกมให้มันวุ่นวายนะครับ PS Vita เพียงแค่บ้านมี Wi-Fi ก็พอ เล่นเกมไหนจบแล้วก็ลบแล้วก็โหลดเกมใหม่มาเล่นได้นะครับเป็น อะไรที่ค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็น PSP ก็ต้อง เชื่อมคอมพิวเตอร์โหลดเกม ก๊อปไฟล์ลงเมมอะไรประมาณนี้ถึงจะสามารถเปลี่ยนเกมได้ ครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานกว่า PSP นะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่งบของแต่ละท่านด้วยนะครับก็ โอเคนะครับ test ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า ตัวเครื่องมันใช้งานลื่นไหลนะครับนี่มีธีม Watch Dogs ให้ นะครับหรือว่าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนกลับเป็นธีม default ของตัวเครื่องก็ได้ นะครับโอเคครับสรุปก็ตัวนี้ได้เป็น PSP 1000นะครับมีอะแดปเตอร์ชาร์จแท้แล้วก็มี กระเป๋า โฟมให้นะครับตัวหนึ่งชิ้นนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ